สวัสดีครับอาจารย์แพน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรียนเกษตรในสวนจะให้อาจารย์มาแชร์ให้กับเกษตรกรฟังในเรื่องของสรีรวิทยาของต้นทุเรียน โดยเฉพาะทุเรียนที่ระยะแรกบุกถึงก่อนให้ผลผลิต
ค่ะ
1 ถึง 4 ปี ว่าถ้าเกิด เราปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติเนี่ย มันจะ มีพัฒนาการกิ่งก้านสาขายังไง และจากความรู้
ค่ะ
ที่เราสังเกตอยู่ในแปลงเนี่ยถ้าเกษตรกรจะใช้วิธีการควบคุมทรงพุ่ม อะไรคือ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องคำนึงถึงแล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราสามารถจะควบคุมได้
ค่ะ ก็วันนี้แวะมาสวน ญาติ ที่แกลงนะคะ จริงๆสวนนี้เราเคยทำคลิปไปแล้ว
ไป3คลิปละ คือสวนเนี้ยเขาปล่อยให้โตแบบธรรมชาติก็เลยดีสำหรับอาจารย์ที่จะเข้ามาเล่าให้ฟังติดตามผลว่ากรณีที่เกษตรกรคนไหนที่คิดว่าการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มไม่สำคัญเนี่ย
ใช่ใช่ <laughs> ค่ะ
คุณจะได้ต้นแบบไหน
อาจจะมองว่าไม่สำคัญก็ไม่เชิงเนาะบางทีชาวสวนอาจจะคิดว่า ยังไม่ต้องอะไรมาก ระหว่างที่ทุเรียนช่วงปลูกใหม่ที่ยังไม่ให้ผลผลิตไงชาวสวนก็ดูแล พื้นฐานให้ปุ๋ยให้น้ำใช่ไหมคะเป็นรอบไปแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องการจัดทรง การจัดทรงให้มันได้ทรงต้นที่ดี การจัดการกิ่งภายในทรงพุ่มให้มันมีจำนวนกิ่งที่เหมาะสมก็คือการตัดแต่งกิ่งในช่วงนี้ คือมันเหมือนกับ ในช่วงก่อนที่เราจะให้ผลผลิตอะ สิ่งที่ชาวสวนควรจะต้องทำก็คือทำให้ต้นมันสวย เขาเรียกว่าเสริมสวยไปเรื่อยๆคนมีเวลาก็จะเข้ามาดูต้นมาเสริมสวยซึ่งการเสริมสวยเนี่ย มันก็ต้องเอาเรื่องสรีรวิทยาเข้ามาอธิบาย
เดี๋ยวเราเดินชมสวนแปลงพังเลยดีกว่าอาจารย์แดดกำลังร่ม
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นต้นที่ถ้าเกิดเป็นชาวสวนทั่วไปอาจจะมองโอ้โหต้นสวยมากเลยโตดีมากโหมัน
ดูทรงสวย
สมบูรณ์นะเนี่ย ครับ
ดูมองมาแล้วดูทรงสวยแต่ภายใต้ทรงสวยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีกิ่งมุมแคบด้วย แล้วมันมีกิ่งที่ออก ตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยที่ระดับความสูงไม่ถึงฟุตเลย ออกมาหลายกิ่งเลยแทบจะเวียนรอบต้นเลยทีเดียวแล้วมันก็มีลักษณะของกิ่งที่มันซ้อน อยู่ในตำแหน่งที่ทิศทางเดียวกันเนี่ยมันซ้อนกันแล้วก็อยู่ใกล้กันหลายกิ่งซึ่งเราไม่ได้มีการตัดแต่งเขาออกกิ่งเขาเยอะก็จริงแต่ว่า มันจะมีกิ่งเล็กกิ่งน้อยค่อนข้างเยอะ
คราวนี้เดี๋ยวพูดในเชิงสรีระก่อนอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะ
ทุเรียนในเวลามันโตขึ้น ส่วนต่างๆเขาเรียกอะไรบ้าง
เวลาเรามองต้นไม้อ่ะอาจจะไม่ใช่แค่ไม้ผลอย่างเดียวนะ ไม้ยืนต้นทั่วไปก็เหมือนกันลักษณะการเจริญเติบโตของ ไม้ผลเนี่ยวันนี้เรามาทำคลิปทุเรียนเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีลำต้นหลัก ลำต้นกลางใช่ไหมฮะแกนกลางที่คือแนวนี้ก็พื้นดินมันก็ตั้งขนานกับพื้นดินให้เราเห็นชัดเจนและนี่คือต้นกลาง ต้นกลางเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ในการสร้างพวกกิ่งแขนงนี่ ลำต้นกลางเนี่ยมันหน้าที่หลักของเขาเนี่ยส่งเสริมการเจริญทางด้านกิ่งก้านใบเขาก็จะมีกิ่งแขนงออก นะกิ่งแขนงออกไป สำหรับทุเรียนเนี่ยกิ่งแขนงเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะว่าตำแหน่งของการให้ผลผลิตมันอยู่ที่ท้องกิ่ง แต่ถ้าเป็นไม้ผลอย่างพวกมะม่วงลำไยเงาะ มังคุดเนี่ย ตำแหน่งการให้ผลผลิตเขาอยู่ที่ปลายยอดไง ทีนี้เวลาเขาออกดอกติดผลส่วนของ ปลายยอดเขาก็จะเข้าสู่สภาพที่มันเสื่อมสภาพแล้วชราภาพแล้วก็คือมันต้องมีการตัดแต่งกิ่งเข้ามาช่วยเนาะ ทีนี้ตัวทุเรียนเองเนี่ยต้นทุเรียนเนี่ย กิ่งแขนงคือส่วนที่ให้ผลผลิต การไว้จำนวนกิ่งแขนง บนต้นที่เหมาะสม แล้วก็ตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ย1จำนวน2ตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการให้ผลผลิต เพราะว่า ตำแหน่งหรือจำนวนในทรงพุ่มเนี่ยถ้ามันเยอะจนเกินไปมันก็บังแสงกัน ทรงพุ่มแน่นทึบเราไม่ได้ ตัดแต่งกิ่งหรือทอนอะไรออกเลยเนี่ยมันก็จะบังแสงกันเพราะกิ่งที่มันโดนบังแสงเนี่ยหนึ่งไม่มีความสามารถในการสร้างอาหาร อย่าลืมว่า ต้นไม้ต้นทุเรียนเนี่ย พืชเนี่ยมันสร้างอาหารโดยกระบวนการสังเคราะห์แสงใช่ไหมวันนี้เรามาเนี่ยแดด เนี่ยสภาพแสงแดดแบบนี้ต้นได้รับแสงแดด มีโครงสร้างของใบที่ดีก็มีคลอโรฟิลที่อยู่ในใบเนี่ยทำหน้าที่ในการดูดซับพลังงานแสง ก็เปลี่ยนพลังงานแสงไปเป็นพลังงานเคมีเอาพลังงานเคมีนั้นนะไปเปลี่ยนไปเป็นรูปของน้ำตาล แล้วก็พืชเอาไปใช้เพื่อการเจริญเติบโต แต่เมื่อไหร่ที่มันบังแสงกันใช่ไหมคะกิ่งซ้อนกันอย่างเงี้ย กิ่งนี้ก็ได้รับ แสงไม่เต็มที่ใช่ไหมอะถ้ามันมีกิ่งที่ซ้อนกันเยอะมาก พอมันได้รับแสงไม่เต็มที่ โอกาสที่เขาจะสร้างอาหารเองก็ลดลง เขาก็จะกลายไปเป็นผู้ที่จะต้อง ใช้อาหาร เป็นผู้ใช้มากกว่าการเป็นผู้สร้างไง ทีนี้พอเขาเป็นผู้ใช้มากๆเนี่ยเขาก็จะยิ่งเร่งให้กิ่งหรือใบ ในตำแหน่งนั้นน่ะมันเข้าสู่ระยะที่มันเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น เราก็จะเห็นลักษณะการที่มันทิ้งกิ่ง มันจะมีลักษณะกิ่งแห้งตายแล้วก็มีลักษณะของการร่วงของใบเพราะว่ามันเสื่อมสภาพมันสร้างอาหารไม่ได้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ย เราต้องมีการตัดแต่งกิ่งออก
แต่คราวนี้เนี่ย
ค่ะ
ความเชื่อของเกษตรกร
ค่ะ
รุ่นเก่าๆก็คือหนึ่งทุเรียนไม่ควรจะตัดแต่งกิ่งควรจะปล่อยให้มัน โตไปตามธรรมชาติจนทั้งถึงเมื่อไหร่ที่มันติดดอกออกผลแล้วค่อยตัดแต่งกิ่งความเชื่อที่สองก็คือไม่ควรตัดแต่งยอดเดี๋ยวมันจะตาย
ไม่ควรตัดแต่งยอดเดี๋ยวมันจะตาย จริงๆการตัดแต่งยอดเนี่ยมันช่วยในเรื่องของควบคุมความสูงของทรงพุ่มเนาะ เรานึกภาพว่าทุเรียนเนี่ยยิ่งต้นสูง สูงไปในแนวดิ่งมากๆ พอยิ่งสูงเท่าไหร่จำนวนกิ่งก็จะยิ่งมากเท่านั้น แล้วเวลาที่จำนวนกิ่งในทรงพุ่มมันเยอะ ตำแหน่งของกิ่งที่มันอยู่ข้างบนน่ะมันมีโอกาสได้รับแสงมากกว่ากิ่งที่อยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นกิ่งล่างก็จะทิ้งกิ่งไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่าหลายๆสวนเนี่ยที่ต้นทุเรียนมันต้นสูงเนี่ยอย่างสวนที่เราทำงานวิจัยด้วยเนี่ยต้นสูงประมาณ 8-10 เมตรเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าการให้ผลผลิตของเขาเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนเลย กิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยการจัดการน้ำให้ปุ๋ยโน่นนี่นั่นในช่วงของการชักนำให้เกิดการออกดอก มันสามารถออกดอกได้นะ ออกดอกติดผลได้แต่ พอถึงจุดหนึ่งตำแหน่งของผลหรือดอกหน้ากิ่งที่อยู่ล่างๆเนี่ย มันก็จะเกิดการร่วง เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปรุงอาหารหรือสร้างอาหารมาเลี้ยงมาส่งอาหารมาเลี้ยงกิ่งที่อยู่ข้างล่างได้ เพราะว่ากิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยใบมันไม่มีโอกาสได้รับแสงไงหรือได้รับแสงน้อยกว่า เพราะนั้นผลผลิตมันก็จะไล่มาจากข้างบน ถ้าสมมติต้นทุเรียนสูงสักประมาณ 10 เมตร เราจะเห็นเลยว่าในช่วงประมาณอย่างที่สวนเองเนี่ยที่ตราดเนี่ย เราจะเห็นชัดเลยว่าผลผลิตของทุเรียนส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างบน ยอดกิ่ง หรือตำแหน่งเรานึกถึงแขนสั้นแขนยาว ในการรับแสงสร้างอาหารแล้วก็มาเลี้ยงลูก กิ่งที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันก็จะ ปรุงอาหารสร้างอาหารได้ดีกว่ากิ่งที่อยู่ข้างล่าง เพราะนั้นผลผลิตก็จะอยู่ข้างบนเป็นหลัก กิ่งที่อยู่ข้างล่างๆก็จะไม่ให้ผลผลิตละ นอกจากไม่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้รับแสงน้อย ถ้าเราจัดการทรงพุ่มได้ไม่ดี แล้วยิ่งถ้าเราทำทรงพุ่มให้มันมีการบังแสงกันด้วยแล้วเนี่ย กิ่งล่างมันก็เกิดการทิ้งกิ่ง เพราะฉะนั้นการตัดยอดเพื่อควบคุมทรงพุ่มเนี่ยมันช่วยในเรื่องที่ให้กิ่งล่างมีโอกาสได้รับแสง เขาเรียกว่าต้องทำทั้งตัดยอดนะ แล้วต้องจัดการทั้งกิ่งที่อยู่ข้างในนะ เพื่อที่จะให้กิ่งมันไม่ซ้อนทับกัน ดังนั้นการตัดยอดไม่ได้มีส่วนทำให้ต้นทุเรียนตาย การที่ตัดยอดแล้วต้นตายเนี่ยเราต้อง ประเมินว่าหรือเราต้องวิเคราะห์ว่าสาเหตุของการที่มันตัดแล้วตายเพราะอะไร การตัดตายมันอาจจะสาเหตุอุปกรณ์หรือการกระทำกับต้นไม้มันรุนแรงไปหรือเปล่า และจังหวะของการตัดฤดูหรือช่วงเวลา มีการเตรียมต้นก่อนที่จะมีการตัดยอดไหม อันนี้คือสิ่งที่ชาวสวนจะต้องมีการเตรียมการก่อน
โดยสรุปแล้วเนี่ย เห็นตรงพุ่มสวยๆทึบๆเงี้ย ก็ต้องตัดแต่งกิ่ง
ต้องตัดนี่อันกิ่งเนี้ยต้นเนี้ยถือว่าต้องตัดเยอะอยู่นะ
เพราะว่าถ้ามองในมุมวิชาการเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาที่ต้นไม้มันจะดำรงชีวิตอยู่ได้เนี่ยมันต้องการออกซิเจนต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ต้องการแสง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราบอกให้ลมโกกก็คือออกซิเจนเข้าได้
ใช่
คาร์บอนไดออกไซด์เข้าได้แสงก็เข้าทั่วถึงทรงพุ่มคือถ้าเกิดมันทุบเกินไปมันก็จะไม่เต็มที่หรอก
ใช่คือการเปิดทรงพุ่มให้มันโปร่งเนาะ เราได้เรื่องแสง พอใบ ทุกใบได้รับแสงก็มีโอกาสที่จะสร้างอาหาร นอกจากเลี้ยงตัวเองแล้วก็ ส่งอาหารไปเลี้ยงส่วนที่กำลังเจริญเติบโตอย่างใบอ่อนพวกนี้เป็นส่วนที่ใช้อาหารอยู่แล้วยังไม่สามารถปรุงอาหารได้ ส่งอาหารไปเลี้ยงแม้กระทั่งในส่วนของรากที่กำลังเจริญเติบโตคือส่วนที่อยู่ใต้ดินเราไม่ได้ มองแค่ส่วนที่อยู่เหนือดินอย่างเดียว ทีนี้ถ้าทุกใบมันสร้างอาหารได้เนี่ยการเจริญเติบโตมันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง เพราะนั้นตัดแต่งกิ่งเพื่อให้แสงอันนี้โอเคชัดเจนตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ลมโกรกอย่างที่ว่าลมโกรกมันช่วยเรื่องอะไรช่วยในเรื่องของ ให้ต้นไม้มันมีการคายน้ำนะคะให้มันมีการคายน้ำต่อเนื่องการคายน้ำมันมีผลต่อเรื่องการดูดน้ำดูดธาตุอาหาร ดินเราใส่ปุ๋ยลงในดินอะ ถ้าต้นไม้มันนิ่งอย่างเดียว หรือแม้กระทั่งอย่างหน้าฝนเนี่ยฝนตกเยอะๆการคายน้ำก็จะน้อยถูกไหม พืชมันก็มีโอกาสที่จะขาดธาตุอาหารเพราะว่าหนึ่งมันไม่สามารถดูดธาตุอาหาร ไม่สามารถลำเลียงน้ำได้เพราะกระบวนการลำเลียงมันเกิดขึ้นต่อเนื่องกันกับเรื่องของการคายน้ำด้วย ลมโกรกเองก็ช่วยในเรื่องของลดการสะสมของโรคแมลงไงทำให้ต้นมันแห้งไม่เกิดการสะสมระบบรากก็ไม่มีปัญหาโคนต้นก็ไม่แสดงอาการโคนต้นเน่าการเข้าทำลายของพวกเชื้อราเชื้อแบคทีเรียมันก็ลดลง นี่คือข้อดี
อันนี้ต้นสวยๆ ก็ต้องตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวเรามาดูต้นไม่สวยบ้างอาจารย์
ต้นไม่สวยแล้วค่ะ <laughs> นู่นนะต้น
วันนี้เราจะพูดถึงในเชิงสรีระ ของต้นทุเรียน โดยที่ เราก็จะมีคลิปที่อาจารย์ลำแพนเคย ตัดแต่งกิ่งที่สวนของอาจารย์เอง
โอ้ค่ะ
มาแทรกให้ดูจะมีภาพวิดีโอมาแทรกให้ดู
ค่ะค่ะ
แต่ที่สวนนี้เนื่องจากเราไม่ได้เจ้าของเนาะเราก็ตัดแต่งเขาไม่ได้
ใช่
เพียงแต่ก็เป็นโอกาสที่เราสามารถจะเอามาเปรียบเทียบกัน ระหว่างแปลงที่อาจารย์ลำแพนเขามีการตัดแต่งกิ่งตั้งแต่ปีที่ 2ปี3ทุกปีเลย
ค่ะ
กับแปลงนี้อายุปลูกใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงกันเลย
แต่ไม่มีการตัดแต่งกิ่งต้นนี้เป็นไงครับอาจารย์พูดถึงในการเติบโตแบบธรรมชาติของมันก่อน
โอ้ต้นนี้ก็ จะสังเกตเห็นเลยว่าโหมันมีกิ่งที่มันขึ้นมาเยอะมากอ่ะพวกกิ่งกระโดงแต่ว่า ไม่ได้มีการจัดการออกเกิดลักษณะของกิ่งไขว้ซ้อนทับกันในทรงพุ่มแบบนี้ ซึ่งมันเป็นลักษณะที่ไม่ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วลักษณะกิ่งพวกนี้มันไม่ใช่กิ่งที่เราจะเอาไว้เพื่อให้ผลผลิตได้หรอกเนี่ยจำเป็นต้องออกบางกิ่งก็มีลักษณะบิดเบี้ยวไขว้กันไปไขว้กันมาเลยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสสะสม โรคแมลงได้โอ้ดูบริเวณโคนต้นเองก็ดูทึบไปหมดไอ้พวกกิ่งกระโดงอันนี้อาจจะจำเป็นจะต้องตัดแต่งกิ่งช่วยเห็นไหมคะ
อันนี้ที่พูดนี่คืออาจารย์ลำแพนก็เคยตัดของตัวเองมาแล้ว
เคยตัดของตัวเองมาแล้วโอ้ตัดซะตัวเองยังตกใจ
แล้วโปร่งเลย คือ ทีแรกตัดแล้วตกใจแต่พอผ่านไป3 เดือนมันเป็นไงอาจารย์มันขึ้นมาเหมือนเดิม
ใช่เรารู้สึกว่าโอ้มันยิ่งตัดมันยิ่งกระตุ้นเนาะเหมือนเราสร้างความสาวให้กับต้นอย่างต่อเนื่องอะค่ะมันก็ช่วยกระตุ้นเนาะเพราะว่า จริงๆตัวลำต้นหลักเนี่ยมันก็มีส่วนยอดในการคุม อยู่แล้วเนาะปลายยอดมันคุมการเจริญของตาข้างอยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่เราไม่ตัดปลายยอดเนี่ยอย่าลืมว่าปลายยอดมันก็สร้างฮอร์โมนออกซินใช่ไหมคะฮอร์โมนออกซินมันเคลื่อนที่หนีแสงอยู่แล้วปลายยอดอ่ะ มันก็ดิ่งหา แสงอยู่แล้วตัวต้นยอดอะเนาะทีนี้ออกซินมันก็เคลื่อนที่ลงมา ยิ่งได้รับแสงมันก็เคลื่อนที่หนีแสงเพราะนั้นมันก็จะมาข่มไม่ให้ตาข้างมันเจริญเติบโตเมื่อไหร่เราตัดยอดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเกิดการแตกกิ่งได้ค่อนข้างดีเลย
แล้วก็ทำให้กิ่งที่เหลืออยู่เนี่ย
ใช่
โตขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ทั้งนี้เนี่ยต้องมีการตัดแต่งกิ่งที่มันเล็กๆที่มันอยู่ชิดกันไปด้วยนะ
ใช่ใช่จริงๆอ่ะ ลักษณะอย่างที่สวนที่เราตัดเนี่ย ถ้ามันใกล้โคนต้นแบบนี้เราก็เล็มออกเลยนะเราก็เล็มพวกนี้ออกไปเลย เพื่อให้มันโปร่งอ่ะโคนต้นเองก็โปร่งด้วยทรงพุ่มก็โปร่งด้วยเนาะดูลักษณะเนี้ยเราก็จะเห็นลักษณะของกิ่งที่มันเห็นไหมเห็นไหม
ใช่
แห้งตายไปแล้วเนาะอย่างเงี้ย คือพวกเนี้ยมันเป็นกิ่งที่ยิบย่อยไปยิบย่อยแล้วเราก็ไม่ได้จัดการออกมันก็มีโอกาสที่จะแห้งตายเห็นไหมเห็นร่องรอยของการทิ้งกิ่งไหมคะ เนี่ยคือกิ่งมันซ้อนทับกันซะเยอะแล้วอย่าลืมว่า มันต้องมีการสร้างอาหารเพื่อไปเลี้ยง กิ่งใหม่ยอดใหม่ยิ่งจำนวนกิ่งเยอะแล้วก็ดูสุขภาพต้นน่ะต้นยิ่งสุขภาพไม่ดีเนี่ย ดูลักษณะใบแบบนี้ที่จะสร้างอาหารหรือปรุงอาหารประสิทธิภาพเขาก็ต้องลดลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาเองก็ต้องเหมือนรักษาตัวเองสร้างอาหารรักษาตัวเองแล้วจะยังจะต้องไปเลี้ยงยอดที่กำลังแตกใหม่แล้วก็กิ่งข้างในเยอะมากมันก็มีโอกาสที่จะต้องคัดเลือกกิ่งไหนๆเล็กๆที่มันออกมาแล้วก็ซ้อนกันมันก็จะมีโอกาสแห้งเนี่ยเราจะเห็นลักษณะกิ่งที่มัน แห้งตายแล้วก็ทิ้งกิ่งไปเห็นไหมคะเนี่ยทิ้งกิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่ากิ่งมันเยอะเกินไป
เมื่อกี้อาจารย์ลำแพนว่ากิ่งเล็กอันนี้เราเห็นชัดเจนเลยว่ากรณีที่ไว้กิ่งเยอะๆเนี่ยกิ่งมันเล็กอย่างชัดเจนเลยนะ นี่ครับอาจารย์
กิ่งเล็กกิ่งเล็ก
เทียบกับลำต้นอาจารย์ดูต้นนี้
ใช่ใช่กำลังจะพูดว่าเราดูขนาดลำต้นเนาะ
ครับ
เราดูขนาดลำต้นเลยว่าลำต้นขนาดเนี้ยจริงๆกิ่งเขาต้องไม่น้อยกว่า1 นิ้วนะเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
แต่เรา <laughs> เราเห็นว่ากิ่งที่จะได้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง1 นิ้วนี่มันน้อยมากนะ
มันไม่มีเลย
มันมีค่ะแต่ว่า มันน้อยอะอย่างนี้อะได้เนาะ กิ่งนี้ได้แต่กิ่งเนี้ยควรจะเอาออกเนาะเพราะว่ามันอยู่ในระดับที่ต่ำเกินไปแล้ว คือต่อให้เราไว้ผลผลิตเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้กิ่งมันฉีกขาดได้เนี่ย เนี่ยกิ่งนี้ได้กิ่งนี้ได้เงี้ยแต่ว่ากิ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นกิ่งที่มีขนาดเล็กเนี่ยยิ่งดู เอากล้องขึ้นไปข้างบนเลยเราจะเห็นชัดเลยว่าอู้กิ่งออกมาเยอะมากอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้มีการ เสริมสวยให้มันเลย <laughs> ไม่ได้แต่งกิ่งออกช่วยเลยเราปล่อยให้มัน ปูไปก่อนแล้วก็ กิ่งไหนร่วงก็ร่วงไปกิ่งไหนอยู่ก็โตไปอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะ เราควรจะช่วยในเรื่องของการจัดทรงในเรื่องของการ ตัดแต่งกิ่งให้เขาด้วยเนาะให้ต้นมันมีโอกาสได้รับแสงเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้ใบมันโอ้ชั้นมันทึบไปหมดอ่ะ จริงๆเนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยเอาออกไปเลยเนี่ยกิ่งเนี้ยออกไปเลยต้นโคนก็จะโล่งละ เนี่ยกิ่งเนี้ยออกไปเลยต้นโคนจะโล่งเนี่ย กิ่งยังเล็กเงี้ยอย่างเงี้ยชั้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอาออกไปเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็ไว้กิ่งที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยกิ่งนี้ไว้ได้ไว้ได้เงี้ย กิ่งนี้เอาออกไปเลยอย่างเงี้ย
ทีนี้อาจารย์ลำแพนจำต้นหนึ่งของอาจารย์ได้ไหมที่อยู่ที่สวนอาจารย์อ่ะที่สภาพนี้เลยใบกระล่องกองแกงใบแบบนี้เลยแล้วก็รกรุงรังอย่างเงี้ย
ค่ะ
แทนที่อาจารย์จะไปบอกว่าเอาใส่ปุ๋ยพ่นยา ไม่เลยอาจารย์บอกว่าตัดแต่งกิ่งทำให้ทรงมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อยแล้วผลเป็นไงบ้างอาจารย์พอเราตัดแต่งกิ่งเข้าไป
เราเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยว่า คือต้นไม้โดยธรรมชาติเนี่ยอย่าลืมหนึ่งเขาสร้างอาหารได้เอง เขาสร้างอาหารได้เองอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะหนึ่งถ้าเรา จัดการต้นให้เขาเราช่วยเรื่อง ปรับโครงสร้าง ทำให้ต้นมันมีโอกาสได้รับแสงใช่ไหมฮะปรับโครงสร้างให้มีจำนวนกิ่งพอเหมาะการผ่านเข้าออกของแสงดี ลมถ่ายเทได้ดีเนี่ยมันช่วยทุกเรื่องเลยส่งเสริมศักยภาพการสร้างอาหารของต้น โดยกระบวนการสังเคราะห์แสง ส่งเสริมกระบวนการดูดน้ำดูดธาตุอาหารในดิน ใช่ไหมฮะซึ่งมันมีธาตุอาหารอยู่แล้วเราใส่ปุ๋ยไปบ้างเป็นระยะมันก็ช่วยพวกนั้นเอาธาตุอาหารเข้าไปช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโต
3 เดือนเห็นผลเลยนะอาจารย์
3 เดือนเห็นผล
โดยที่เราไม่ใช่เป็นเน้นปุ๋ยเน้นยาให้ซ้ำไปนะ
ไม่เลยเราเคยใช้น้ำหมักแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำ
ครับ
แค่บำรุงแบบ เราอยากให้ดินมันสมบูรณ์อะเนาะแต่สิ่งที่เราเห็นคือว่าโอ้ทำไมต้นมันดูแบบ ทื่อๆแล้วมันดูเหลืองๆเนอมันดูเหลืองๆมันดูแบบ
ใช่ ดูใบอันนี้ดูเหมือนต้นนี้เลยอาจารย์นี่
โอ้มันดูไม่สวยอ่ะ
อาจารย์อย่างนี้สวยถือว่าสวยไหมเนี่ย
ไม่เลยค่ะอันนี้ถือว่า ไม่สวยแล้วก็ดูสุขภาพไม่ค่อยดีใบก็ค่อนข้างเหลือง
เพราะนั้นอันเนี้ย บางทีคำตอบไม่ใช่การแก้ปัญหามันไม่ใช่ปุ๋ยไม่ใช่ยางเดียวนะ
ใช่มันไม่ใช่คำตอบไม่ใช่ปุ๋ยยาอย่างเดียว คืออยากให้ชาวสวนเนี่ยได้แนวคิดว่าก่อนที่เราจะไปถึงปุ๋ยยาเนี่ย เราต้องจัดการต้นให้เขา มีความพร้อมที่จะสร้างอาหารได้เองก่อน จัดการเขาให้เขามีโอกาสที่จะได้แสงกระดินน้ำลมไฟอย่างที่เราเคยพูดกันให้เขาได้ปัจจัยพวกนั้นด้วยตัวเองก่อน ส่วนที่เราให้ทางดินเนี่ยคือเราเสริมในส่วนที่ขาด และยิ่งส่วนไหนที่มีการวิเคราะห์ธาตุอาหารแล้วรู้ว่า NPK หรือธาตุหลักธาตุรองมากน้อยแค่ไหนอันนั้นยิ่งง่ายต่อการจัดการมันจะช่วยในเรื่องการลดต้นทุนเพื่อให้เราตัดแต่งกิ่งปรับโครงสร้างต้นให้มันพร้อมสำหรับการสร้างอาหารต้นมันก็โตได้ดีได้ปกติแล้วต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยยาเราแทบจะน้อยมากอันนั้นคือสิ่งที่อยากให้ชาวสวน พยายามปรับเนาะยิ่งสวนที่กำลังปลูกใหม่
อย่างกรณีเนี้ยที่เห็นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีการใส่ปุ๋ยฉีดยาไป แต่ถ้าเกิดเทียบกับการที่มีการตัดแต่งคุมทรงพุ่ม
ใช่ค่ะใช่ใช่
ควบคู่ด้วยเนี่ย การทำครบ จะได้ผลเร็วกว่าจริงๆเลย
เห็นชัดเห็นชัด ยิ่งจะยิ่งเสริม เนาะให้ส่งเสริมให้ต้นมันเจริญเติบโตได้ดี
อันนี้โยงกลับไปที่สรีระของต้นทุเรียน อันนี้คือถ้าเกิดเราปล่อยมันโตไปตามธรรมชาตินี่มันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์ดู
ใช่ค่ะใช่ใช่ มันก็จะแน่นกิ่งก็แน่นไปหมดเลย
ครับ มันก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอาจารย์ลำแพนเองก็ที่สวนอาจารย์ก็ตัดแต่งแต่ปี2แล้วนะ
ค่ะ ใช่จริงๆเราค่อยเล็มมาตั้งแต่ ปีแรกแล้ว
ครับ
เล็มกิ่งเล็กกิ่งน้อยค่อยๆเล็ม ค่อยๆเล็มมา ก็พยายามทำทรงเขาเนาะ เห็นไหมดูลักษณะต้นนี้
อาจารย์เอามาดูต้นนี้กันหน่อยนึง
ดูต้นนี้นะเห็นไหมลักษณะคือไว้กิ่งค่อนข้างเยอะ
ครับ มาดูต้นนี้นี่สุขภาพไม่ดี
ดูกิ่งนะคะเราจะเห็นว่ากิ่งที่เป็นลักษณะของกิ่งมุมแคบเลย
ครับ
ส่วนใหญ่เลยเนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่มันเป็นกิ่งมุมแคบพยายามจะเจริญเติบโตแข่งกับลำต้นกลาง ส่วนนี้เป็นส่วนที่ส่งเสริมการโตทางด้านกิ่งก้านใบเพราะว่าพวกกิ่งแขนงอ่ะมันโตมาจากกิ่งหลักอยู่แล้วกิ่งนี้เขาเรียกว่าเจริญเติบโตทางด้านกิ่งก้านใบก็ทำให้กิ่งแขนงมันโตออกมา แต่ทีเนี้ยกิ่งแขนงพวกนี้มันเป็นกิ่งที่จะให้ผลผลิตเจริญเติบโตทางด้านสืบพันธุ์ ออกดอกติดผลเพราะนั้นการจัดการ กิ่งแขนงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ลักษณะกิ่งที่เป็นมุมแคบเนี่ยมันจะเจริญเติบโตพยายามจะเปลี่ยนตัวเองไปโตทางด้านกิ่งก้านใบ เขาถึงบอกว่าทำไมเราต้องพยายามเลือกกิ่งไว้ให้มันกิ่งที่มีมุมมากกว่า 45 องศา อย่างเงี้ยหลาย ๆ ที่เขาก็ช่วยกิ่งโดยอาจจะใช้วิธีการเอาเชือกดึงเนาะ
ครับ
คือทุเรียนเนี่ยในระยะต้นเล็กเนี่ย มันปรับเขาได้ง่าย ดัดได้ง่าย
กรณีต้นนี้นะต้องผ่าตัดใหญ่เลยอาจารย์
ก็ไม่ถึงว่าใหญ่มากแต่ต้องเอาออกอะกิ่งเนี้ยกิ่งพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมคะ
ใช่ เอาออก
เนี่ยมันแห้งตายหมดแล้วอะเพราะว่า
ครับ
มันกิ่งเล็กกิ่งน้อยหมดเลยจริงๆต้องเอาออกโอ้มันเสียดายเนาะเจ้าของสวนไม่อยู่นะไม่งั้นจะลองตัดละ <laughs> เนี่ยเราช่วยได้ช่วยดึงได้ ทุเรียนต้นเล็กอ่ะเราดัดง่าย ดัดง่ายแต่ต้องช่วยเขา จัดทรงให้เขาหน่อยเห็นไหมคะลักษณะดูตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นลักษณะกิ่งแห้งตายเห็นไหมคะ
ครับ
นี่เห็นไหมคะ
ถ้าเป็นสวนอาจารย์ลำแพนเนี่ยผมว่าอาจารย์ลำแพนตัดครึ่งต้นก็เคยทำแล้วนะ
ตัดตั้งแต่นี่เลย
เป็นไงบ้างอาจารย์ตอนนี้ไอ้ต้นที่อาจารย์ตัดไป
ก็มันก็แตกเจริญทางด้านนี้เนาะ
ดีขึ้นมา
ดีขึ้นดีขึ้น
ใช่ไหม คือบางคนโอ้โหเนี่ยเสียดายไม่กล้าตัดครึ่งอาจารย์ลำแพนว่าตัดมาแล้ว
ดีขึ้น มันจะเป็นเหมือนลักษณะ กิ่งที่มันขาดคอเนาะเชื่อไหมว่าต้นทุเรียนเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราดูตำแหน่งที่มันออกไปเนี่ย มันจะไม่มีกิ่งใหม่เจริญออกมาจากหน้าตำแหน่งเดิมนะ เพราะนั้นเราจะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวพอมันแห้งเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ได้ ไม่ค่ะมันไม่มีโอกาสที่จะมีส่วนที่จะเจริญออกมาจากหน้าตำแหน่งเดิมที่มันเคยแห้งตายไปแล้วหรอก
ครับ
อย่างเงี้ยมันจะเหมือนลักษณะ ต้นทุเรียนที่กิ่งแขนงมัน ขาดช่วงไป เพราะกิ่งแห้งตายเนาะแล้วข้างบนก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นเพราะหนึ่งมันก็เยอะมาก ลักษณะแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ย เอาออกได้เลย ตัดตั้งแต่นี่เลยนี่ อย่างเงี้ยต้องตัดออกเนี่ยนี่ก็แห้งตายใช่ไหมเพื่อจะให้กิ่งมัน เจริญเติบโตมาเป็นลำต้นหลักแทน
ครับ
เห็นไหมฮะมันขาดช่วงไปเลย
เวลาผมไปดูตามเพจต่างๆเนี่ยเกษตรกรเขาจะมักจะถ่ายภาพมาแล้วก็มาถามว่าอย่างนี้ต้องใส่ปุ๋ยอะไรต้องใส่
ค่ะ ปุ๋ยอะไร ใบเหลืองงี้นะ
ปุ๋ยตัวไหนดีถึงจะให้มันใบเขียวงดงาม
<laughs>
จริงๆแล้ว เราอยากเสนออีกมุมมองมึงคือ คุณเข้าใจสรีระของมันมากน้อยขนาดไหน
ค่ะค่ะใช่
คุณเข้าใจไหมว่ามันสามารถจะควบคุมได้คุณเข้าใจว่าเวลาคุณตัดแต่งกิ่งตัดแต่งยอดเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้น มาดูต้นนี้ต้นหนึ่ง ดูเหมือนจะดี
ก็ดูโปร่งกว่าต้นอื่นนะดูโปร่งกว่าต้นนั้นอยู่ต้นที่เราเดินมาก็ดูโปร่งแต่อาจจะต้องมีเอาออกบ้างเห็นไหมคะ
ครับ ครับ
ลักษณะเนี้ยเห็นไหม เนี่ยแห้งตั้งแต่ยอดนะคะแห้งตั้งแต่ยอดแล้วต้นไม่ค่อยสมบูรณ์ลักษณะแบบนี้
จริงๆถ้าเป็นของอาจารย์ลำแพนเนี่ยบางทีเราตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
โอ้ตัดไปแล้วตัดไปแล้วค่ะเนี่ยตัดเราตัดตั้งแต่นี่เลย
ถูกไหม ใช่
เพื่อให้กิ่งเนี้ยเป็นกิ่งที่จะให้ผลผลิตในอนาคตเราตัดตรงนี้ออกเลยเพราะว่ากิ่งนี้มันก็จะไปในลักษณะนี้แล้วมันจะยิ่งหนีกันมันจะยิ่งหนีกัน นั้นก็เอาออกไปเลยอย่างกิ่งพวกนี้เล็มออกเล็มออกเล็มออกเหลือไว้สักหนึ่งกิ่งให้มันโล่งเดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ กิ่งล่างจริงกิ่งล่างสองกิ่งนั่นน่ะสามกิ่งนะเอาออกไปเลยเพื่อให้ต้นมันโล่ง
นี่ถ้าเป็นสวนอาจารย์ลำแพนหนึ่งว่าอาจารย์ลำแพนมันมือไปครึ่งวันแน่วันนี้
ใช่
มีอะไรทำเยอะเลย
มีอะไรให้ทำเยอะเลยตั้งแต่ตัดมาหลายรอบนี้เริ่ม ไม่รู้สึกเสียดายแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเห็นผล
เพราะว่า 3 เดือน
ใช่
กลับไปดูใหม่
ใช่แรกๆตัดก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะเพราะว่ามันตัดแล้วมันต่อไม่ได้อะนะ
ครับ
ใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่าใจหายแต่เราก็พยายามเข้าใจเราเข้าใจว่าเราควรจะจัดการยังไงใช่ไหมคะถ้าเราเข้าใจ ธรรมชาติของความต้องการของต้นไม้แล้วเนี่ยเราต้องสร้างปัจจัยที่มันเอื้อให้เขาไง
เพราะว่าอันนี้ยืนตรงเนี้ยดูสภาพรวมเนี่ยถามว่าสุขภาพต้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างผมว่ามันยังไม่เป็นที่น่าพอใจเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
มัน3 ปีแล้วอะ3 ปีแล้วอะ มันก็มีปัจจัยหลายเรื่องที่มันจะมีผลในเรื่องของ การเจริญเติบโตใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นดินน้ำการจัดการปุ๋ยการจัดการทรงพุ่มพวกนี้มันเกี่ยวข้องการเจริญเติบโตทั้งนั้นแหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ง่ายแล้วมันประหยัดต้นทุนเราก็คือเรื่องการตัดแต่งกิ่ง เรื่องของการจัดทรงพุ่ม ให้มันได้ทรงพุ่มที่โปร่งรับแสงอะอันนั้นคือเราแทบว่า ใช้ต้นทุนไม่ได้เยอะนะทำไปเรื่อยๆทำไปได้เรื่อยๆตั้งแต่เล็กๆเราจัดให้มีโครงสร้างของต้นที่ดี เหมาะกับการรับแสงเนี่ยมันก็จะช่วยลดต้นทุนอย่างที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว
ครับเดี๋ยวเราจินตนาการไปถึงแปลงของคุณพ่อนิรันดร์
อ่า
แปลงข้างบ้านเขาที่เป็นอายุ4
ค่ะค่ะ
ปี
อ๋อค่ะ
อาจารย์จำได้ไหมว่าที่เขาเสริมขาทุกต้นน่ะ
จำได้จำได้ อืมอืม
แล้วต้นเขาเนี่ยทุกๆต้นนะ
อืม
โตใกล้เคียงกันหมดเลยอาจารย์
เนาะเสมอค่อนข้างสม่ำเสมอเพราะว่า พ่อเองก็บอกว่าแกก็ จัดทรงเขามาตั้งแต่เล็กๆคือแกเดินดูตลอดอะจัดทรงเขาเล็มเสริมสวยต้นอยู่ตลอดแล้วก็เห็นพัฒนาการไง
พอตัดฉากเข้ามาที่สวนนี้นี่
ค่ะ
มันแทบจะ แค่ประมาณ 30% ที่ดูทรงไปได้ที่เหลือมันไปไม่ได้เลย
อืม อ่า
เพราะนั้นในมุมมองเราเองเราก็อยากจะแชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้เกษตรกร
ค่ะ
ลองเอาไปคิดเนาะอาจารย์
เออใช่ใช่
ว่า คุณอยากได้สวนที่แบบพ่อนิรันดร์ไหม ถ้าเกิดจะได้แบบนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่ปุ๋ยแค่ยานะ
อ่า
เกษตรกรจะต้องเข้าใจสรีรวิทยาของต้นทุเรียนด้วย
ใช่
ปัจจุบันนี้โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่เข้าใจ ลักษณะพัฒนาการของต้นนะว่ามันจะโตไปยังไงจะคุมยังไงได้บ้าง
อ่ะ ค่ะเนาะ
เพราะนั้นการบริหารจัดการเป็นเรื่องที่จำเป็น
มันเป็นเรื่องที่ คิดว่าเรื่องการตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องทำนะไม่ใช่แค่ทุเรียนปลูกใหม่ในช่วงก่อนให้ผลผลิตเท่านั้นนะ ทุเรียนที่มีอายุหลายปีเองก็ต้องหันกลับมามองเรื่องการตัดแต่งกิ่งละ ใช่ไหมคะเพราะว่าปีนี้เราเจอสภาพอากาศที่ ทำให้ชาวสวนได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะใช่ไหมโดนลมต้นโค่นเพราะว่าหนึ่งด้วยความสูงของต้นเนาะ ยิ่งสูงมากแรงปะทะของลมก็ยิ่งเยอะใช่ไหมฮะจำนวนกิ่งใบอะไรมันเยอะไปหมดอะทุกอย่างมันก็ยิ่งรับแรงปะทะของลมแล้วก็ความเสียหายมันก็จะยิ่งรุนแรงเพราะฉะนั้น ชาวสวนต้องเริ่มกลับมาคิดใหม่แล้วว่าและยิ่งปลูกใหม่โอกาสที่เราจะจัดการกับทรงพุ่มหรือระดับความสูงมันจะง่ายกว่า ใช่ไหมแล้วยิ่งถ้าต้นสูงสัก20-30 เมตรโอ้อันนั้นมันต้องคนจะตัดมันต้องคิดหนักนะ ใช่ไหมฮะคิดหนักเพราะนั้นเราทำตั้งแต่แรก ตั้งแต่เราเริ่มเนี่ยหรือใครที่อยู่ในช่วงประมาณ 6-8 เมตรอันเนี้ยเราลดทอนลงมาปีละสักเมตรนึงยังได้ ใช่ไหมคะ ถ้าแบบตัดที2 เมตรมาเหลือแค่6 เมตรเนี่ยอาจจะดูมันเยอะไป ค่อยๆทอนลงมาก็ได้ค่ะทอนลงมาเรื่อยๆเราก็จะได้ลักษณะ ต้นทุเรียนที่มันไม่สูงมากการจัดการมันง่ายนะมันลดต้นทุนในเรื่องการบริหารจัดการได้เยอะพอสมควร
ครับ
ค่ะ
ก็คลิปนี้ก็หวังว่าเกษตรกรชาวสวนที่เข้ามาฟังเราก็น่าจะได้แง่คิด
อืม
ได้แนวปฏิบัติที่จะไปลงมือทำกับสวนตัวเองบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็อยากให้ทุกคนมีสวนที่สวยนะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์แพนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ